ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะ คลิปสั้นๆครับประมาณสักสามนาทีผมประมวลภาพให้เห็นนะครับ แปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะบ้านพร้อมที่ดินเป็นบ้านสวนนะนะรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ มีรั้วทั้งสี่ด้านเลยนะครับ พื้นที่นะอยู่เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ พื้นที่ สิบเก้า ไร่ครึ่งอ่าสิบเก้า ไร่ครึ่ง มีบ้านอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีโรงโรงเหมือนโรงเก็บพวกพืชพันธุ์ทางการเกษตรอะไรต่างๆ ลักษณะจะเป็นสวนป่านะ ขายยกแปลงเลยนะ ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ พูดง่ายๆเลย ห้าจุดแปดห้า ล้านนะครับ เฉลี่ยออกมาก็ไร่ละประมาณ สามแสน เองนะครับ แปลงเนี้ยตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพไม่มากประมาณสักร้อยกว่ากิโลเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนเนี่ยประมาณสัก แปดสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็แปลงเนี้ยนะฮะ ความลึกนะครับ ความลึกที่ไปด้านหลังเนี่ย คือง่ายๆเลย ด้านหลังลึกกว่าด้านหน้า กว้างกว่าด้านหน้าพูดใหม่ ด้านหลังกว้างกว่าด้านหน้า ด้านหน้า แปดสิบห้า เมตร ด้านหลังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะเป็นลักษณะคางหมูอ่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูอะฮะ หน้าแคบปลายบานนะครับ แต่ แปดสิบห้า นี้ผมก็ว่ากว้างพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ลึกเนี่ยประมาณสัก สามร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ความลึกอะนะครับ เอ่อ แปลงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอน ยังไงก็น้ำไม่ท่วม แต่มีข้อเสียนะ ก็คือข้อเสียเนี่ยคือถนนทางเข้าด้านหน้าเนี่ยมันจะแคบนิดนึงนะครับ เป็นถนนหินคุก ประมาณสักเกือบเกือบกิโลเนี่ย อย่างตามภาพเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ แต่รถไม่สวนมากนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ผมไปเดินดินมาแล้ว เดินดินคือเดินรีวิวสดๆเลยเนี่ย ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ใครอยากชมคลิปเต็มๆแปลงเนี้ยแบบสดๆเลยนะ add ไลน์ผมแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งให้ชมนะครับ พิมพ์เข้ามา at sign ก่อนนะครับ at sign B O Y เลขแปดนะครับ at sign B O Y เลขแปดเนี่ยผมขึ้นโชว์ไว้ให้เป็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับ หรือโทรหาผมก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ แล้วผมจะส่งคลิปเต็มให้ชม ท่านจะได้ดูว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ ข้อดีก็มีเยอะ ข้อเสียก็พอมีนะครับ บ้านอันเนี้ยมีคนอยู่นะ เขาให้คน ที่ทำสวนเนี่ยพักอาศัยอยู่นะครับ แปลงนี้เด่นอะไรเหรอ เด่นในเรื่องของ ต้นไม้ โห ต้นไม้เยอะมากนะครับ ดูจากรูปแล้วกัน ต้นไม้ยืนต้นนะค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ มีทั้งอะไรนะประดู่นะครับ พยุงหรืออะไรหลายๆอย่าง ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ผลไม้ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ อยากให้ชมคลิปเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยบรรยากาศจะเป็นท้องนาท้องไร่ คือมันมันมันโอเคนะ ข้างๆจะเป็นลักษณะป่าข้าวโพด สวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดอย่างเงี้ยนะครับ มันมีบรรยากาศหลายบรรยากาศภายในลงตัวนะครับ แต่ไม่เงียบนะ ไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย คนที่ชอบสวนป่าอยากมีป่านะครับ อยากมีรั้วรอบขอบชิด อยากมีอะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเหมาะเลย เออ แปลงนี้มีบ่อน้ำด้วยนะ ด้านหลังจะมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อประมาณสัก ไร่กว่าๆนะครับไร่กว่าๆเกือบสองไร่เหมือนกันนะนะเก็บน้ำได้แล้วภายในสวนเนี่ยมีร่องน้ำเยอะเลยแต่น้ำไม่ค่อยมีนะเพราะว่าปีนี้น้ำมันน้อยนะครับ แปลงนี้ถ้าจะให้สวยนะมาตัดต้นไม้นะครับให้มันโล่งให้มันโปร่งนะครับไดหญ้าบำรุงต้นไม้ดีๆผมว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ค่อนข้างมีความลงตัวสูงนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับลองมาชมดูก่อนนะครับไม่เสียหายอะไรนะครับแต่ก่อนมาชมเนี่ยลองดูนะครับลองลองชมชมคลิปเต็มผมก่อนนะครับแล้วจะได้รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับผมบอยเศรษฐีนาคราชไม่เชียร์ขายดะบอกแล้วข้อเสียก็พอมีนะครับคนที่ชอบแบบคืนเคงก็ไม่เหมาะนะฮะแต่คนที่ชอบแบบธรรมชาติโอเคใช่เลยนะครับเอ่อออกไปจาก แปลงเนี่ยไปถนนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็มันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างนะแต่น้ำไฟมีอยู่แล้วนะครับ เอ่อมาทำสวนเกษตรนะครับมาปลูกไร่ปลูกนาปลูกผักเนี่ยผมก็ว่าลงมาลงตัวนะนะครับลองชมดูลองชมดูนะครับอ่ะโอเคใครชอบ add ไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคลิป title เฉยๆแล้วพบกันนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชโชคดีครับ